มันเจอกันตอนไหนอะ
เจอใน Facebook ค่ะ
เออ ใครทักใคร
หนูทักเขา
เออ
หนูเจอหนู add แล้วหนูก็ทักเขาเลยแหละ
เออแล้วบอกว่า
ก็ทักปกติอะค่ะ ทักทอม
คุณจีบเขาก่อน
ใช่ค่ะ
ชอบทอม
ใช่ค่ะ
เป็นกระเทยที่ชอบทอม
ใช่ค่ะ
ไม่เคยชอบผู้หญิง
ไม่เคยชอบผู้หญิง
ไม่เคยชอบผู้ชาย
ผู้ชายเคยชอบค่ะ
เคยชอบเกย์ไหม
อืมไม่อะ
อืมผู้ชายเคยคบ
ใช่ค่ะเคยชอบ
แล้วเกิดอะไรขึ้น
อกหักค่ะ
ครับ ก็เลยไม่ไปเอาผู้ชายแล้ว
ไม่เอาแล้วค่ะ
ไม่เอาอีกเลยชีวิตนี้
ค่ะ ไม่เอาเลย
แปลว่ามันต้องหนักมากเลยวันนั้น
ก็หนักนะ
อืมพอ bye bye เสร็จปั๊บทอมเลยคราวนี้
ใช่ค่ะ
มีแฟนเป็นทอมมาแล้วกี่คนฮะ
อืม
ประมาณประมาณ
สิบ
นิดเดียวเอง
เออบ้านนี้เขานิดเดียวเนาะ
จิ๊บจิ๊บ
นี่จิ๊บจิ๊บนะแค่สิบคนนี่คนที่เท่าไหร่
คนที่ คนสุดท้ายอะค่ะ
เออเออ
ไม่ต้องนับ
ตอบดีเนาะตอบดีเนาะเออตอบดีเป็นแม่ของลูกนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เอ๊ะตกลงเรียกว่าเป็นแม่หรือพ่อของลูกเนี่ย
เขาต้องเป็นแม่อยู่แล้วค่ะ หนูเป็นพ่อ
อ่าตอนนี้เป็นแม่
ค่ะ ค่ะ
นะตอนคลอดล่ะคลอดเสร็จแล้วเรียกว่าแม่หรือพ่อ
ก็เป็นแม่อยู่ดี
เออ
ค่ะ
ถ้าลูกถามก็จะบอกว่านี่คือแม่
ค่ะ
และนี่คือพ่อ
ค่ะ
แต่พ่อผมยาวแม่ผมสั้น
ไม่ผิดนะ
นั่นรู้แต่ว่าคือนี่ลูกจะบอกลูกอย่างนี้ถูกไหม
ใช่
อ่า พ่อเป็นกระเทย
ใช่ค่ะ
แม่เป็นทอม
ค่ะ
ชอบคำตอบ เพราะว่ามันทำให้เราเห็นได้เห็นว่า อะไรก็เป็นไปได้ นี่เราเหลืออีกประมาณสามเดือน
สามเดือนค่ะ
นะครับเขาบอกเขาอยากได้ลูกสาว เอ๊ะอยากได้ลูก
ลูกสาวค่ะ
อยากได้ลูกสาว พี่เป่าท้องให้คนมาแล้วนักต่อนักนะรู้ปะ อยากได้เพศไหม
ผู้หญิง
อ่ะมาเปิด โอเค นานๆจะทำให้ดีนะ จับ จับ ทำไมถึงอยากได้ผู้หญิงเพราะ
น่ารักดีค่ะแต่งตัวง่ายดีค่ะ
แค่แต่งตัวง่ายเหรอแล้วอะไรอีก
จะเป่า จะเป่าให้เป็นกระเทยไม่เอาแล้วนะ
ชอบอ่ะชอบอ่ะน่ารัก
อะไรนะแม่
จะเป่าให้เป็นกระเทยไม่เอาแล้วนะ
ถ้าผมเป่าแล้วเป็นเกย์หรือกระเทยไม่เอา
ไม่เอาแล้วนะ
อยากได้เพศปกติ
ปกติ
เอ้า แล้วถ้าเป็นกระเทยจะไม่รักเหรอ
รัก
รักใช่ไหมแล้วเป็นทอมก็รักไหม
รัก ไม่อย่าให้ประวังซ้ำรอยดิให้พ่อมันคนเดียวพอ
อ่า อ๋ออยากได้ความหลากหลายในบ้านเออเออเป็นอะไรก็ต้องรักนะแม่นะ
อื ม จ้ะเป็นอ่ะรักก็รัก
นะ แต่อยากได้ผู้หญิง ผู้หญิงมันเป็นทอมอะไหว ได้แต่ขอเป็นผู้หญิงนะ คือจูไม่เอาเลยนะผู้หญิงอย่างเดียวถูกไหม
ได้หมดอะค่ะ
อ่าโอเค เอ๊
ผู้หญิงผู้หญิง
ผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิง